เย้ดูเย้ให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันสวยบ้านเราคันนี้ เน้นเสกเน้นฟาร์ม ขออนุญาตเน้นเสกเน้นฟาร์มนะครับอันนี้ พอยอย่างเฮียกูบอกเลยคันเดียว <laughs> จูนมันจัด เต็มไปเลยแล้วกัน อืมเฮียพอยเหลือด้วย โอ้ยเฮียพอยเหลือจัดเอาเอาเพิ่มอะไรดีวะ แบบนี้ก็ได้วะ นี่อันนี้สำคัญกว่า เบรกยังหนึบ แตะเป็นอยู่รถยังเลี้ยน <laughs> รถเลี้ยนจัดไอ้เหี้ย ไปเท่าไหร่วะคันนี้ <laughs> เฮีย แรงจัดไอ้สัตว์หล่นรถ อันนี้ยังน่ายังไม่ได้แก้เรื่องไอ้นี่เรื่องอะไรวะเรื่องคาด belt แล้วหลุด belt ต้องปรับให้เป็นศูนย์อะไรสักอย่าง ก็สวยขนาดนั้นนะแต่แม่งโกงเกินว่ะคันนี้น่าจะแบบไม่ไม่ไหวอะ น่าจะต้อง nerf อะ โกงเกินพอยมันเยอะจัดเลย เสียงท่อก็ต้องเปลี่ยนไม่เล้า ดูดิเฮียเบรกโคตรโกงอะ คันนี้โกงสุดละบอกเลยออดี้อะ มันแต่สู้ จี ที อาร์ ไม่ได้ว่ะผมว่า จี ที อาร์ แม่งหนึบกว่านี้ โอ้โหแล้วอันนี้ปลายแดกขาด แดกยับยับ สู้กันนี้ไม่ได้เลยนะคันนี้เฟี้ยวสุดแทนแหละ เดี๋ยวก็มาเลยไว้หิว พอยน้อยแต่อันนี้มันเวอร์เกินอ่ะพอยมันเวอร์เกินคันนี้ น่าอีกนานเลยรถประมูลอ่ะ ยังไม่ได้อีกนานเลยกว่าจะมี ไม่ได้เปิดยังอ่ะ ว่าไหนสวยกว่ากัน เลือก ว่าไหนสวยกว่ากัน ตอนนี้ เฮ้ยเลื้อน เฮ้ยมึงใครเนี่ยเข้ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เลื้อนที่อะไรเนี่ยเหรอ เปิดไมค์แป๊บ หรือมึงใครเนี่ยเข้ามาได้ไงเนี่ย หืม ได้ยินไหมนี่ เฮ้ย
ฮัลโหลพี่ได้ยินเปล่า
มึงเข้ามาได้ไงเนี่ยเหลืออะไรนี่
ผมเพิ่งทำประเทศไงพี่
เอาเหรอ
ไม่ผมมาดูรถไงเนี่ยตอนนี้
ไอ้เหี้ยนึกว่าเลื้อน เฮ้ยสีขาวสวยเฮียชอบสีขาวเอาเลยแล้วกันอันนี้ ขออนุญาตเสกมาใช้เลยนะครับอันนี้ เนี่ยสวยจัด แต่ติ๊กเกอร์มันดูรกๆไปหน่อยเนาะ มันออกได้วะ สวยอ่ะอยากได้ โอ ซี ว่ะ มึงลองคิดเล่นๆดูดิถ้าทำแบบว่า อาสามห้าคันนี้มาประมูลอะแล้วมีแก๊งอื่นได้ไปอะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะ คิดว่ากูตีแม่งปะ ตีเอารถเลยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่นนท์มาดูรถประมาณนี้ได้เปล่าผมเอาออกหมดแล้วเหลือประมาณเนี้ยพี่เข้าไปเลย
เออแป๊บนึง ขออนุญาตปิดตา โอ้เยสสวยเลย มันยังเหลือรถไอ้แก่ๆอยู่อะไอ้รถที่มันท่อเยอะอะมันจะมีอยู่หมดอะ
เอาเอาออกแล้วพี่เอาออกแล้วออกแล้ว
ออกออกใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่น้องดู
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะเพื่อเพื่อเหี้ยอะไรอะเอ้า เอ้า เรือนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยนี่ เรือนเหี้ยเลยวะไอ้ปัญญาอ่อนเขาทำงานทำการกันไอ้เหี้ย ยังไม่ช่วยเสลือถ่วงนะมึงไอ้สัตว์
ชัวร์
ไอ้เหี้ยอ้วน นี่มึงดูเงินกูโอ๊ยอ้าว ดูเงินกูก่อนไอ้เหี้ย เนี่ยคนในแก๊งเข้ามากูเสกให้เลยนี่เอาเท่าไหร่อ่ะน้อง น้องเอาเท่าไหร่น้องบอกพี่มานะ เดี๋ยวมันยิงกูสัตว์บินหนีแม่งก่อน น้องเอาเท่าไหร่บอกพี่มา <coughs> น้องเอาเท่าไหร่น้องบอกบอกพี่มาน้อง นี่จบ รวย รวยเลย ใครที่จะมาสู้กับ แอล เค ก็ดูไว้นะครับอันนี้คือแค่ขู่นะอันนี้แค่ข่มขวัญนะครับน้องๆ ไอ้เหี้ยใครเอาสามห้ากูไปไว้ส้นตีนเลยรถกูไอ้เหี้ยนี่ มันมีไม่ถึงเสลอขับนะมึง โอ้ตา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  ว่าอะไรผมก็ชอบพี่เลยเห็นพี่เป็นไอดอลโอ้เอ้า พวกกูไม่เล่นละประเทศคนเหลือเลยกูไม่เล่นละเฮีย
นิวคุงงอเซนหนึ่งร้อยสตาร์ผมโคตรชอบพี่เลยครับผมเห็นพี่เป็นไอดอลของผมสักวันผมจะเป็นแบบพี่ให้ได้และจะติดตามเสมอไปรีเบิร์ททีวี
ไอ้เฮียอะไรอ่ะ ไปรีเวอร์ทีวีเฉยเลยกูงงจัด ได้เล่นกูงี้ใช่ไหมได้เลยน้อง บอกเลยมึงเลิกผิดละ โอเคเสร็จเรียบร้อย เข้าประเทศดีกว่า